สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจในวอลเลย์บอลไทย Woman Lover ขอบคุณทุกใจทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกการติดตามนะคะ จุ๊บ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาพบกับนี่เลยฮุนไดปะทะ จี เอส Caltex คือแบบคือเสียดายมาก ทีมน้องสองนะคะ วิภาวีก็แพ้ไปแบบขาดลอยเลยนะทุกคน สามต่อศูนย์ เซต แต้มแบบไม่ขึ้นหลักเลย สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า และเซตสุดท้ายนี่คือแบบอนาถมาก สิบสี่ต่อยี่สิบห้า นะคะ คือเซตสุดท้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบคือดูพี่โจดูไปก็เสียใจมากเลย คือน้องสองก็ไม่ได้ลงนะคะ ก็ลงไปแค่สองเซต แต่ก็เป็นผู้รับที่ทำคะแนนได้สูงสุดนะ เรามาดูกันเลยนะคะ เปิดแต้มเปิดสกอร์มาเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ ทั้งคู่ก็แบบตบกันนะ ไล่แต้มบี้กันอยู่ เรามาดูว่าใครได้แต้มแรก จ่ายบอล A จิกลงไปนะ หยอดข้างลงไปนะคะ ในเซตแรกเนี่ยเขาก็สกอร์นำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ นะคะ ผู้เล่นของฝั่ง จี เอส Caltex เนี่ยก็จะเป็นซีว่าที่เป็นตัว B หลังที่เป็นตัวต่างชาติของเขาอะนะคะ แล้วก็นี่เบอร์สิบ หนึ่งศูนย์ ช่วงแรกของเกมเขาเสิร์ฟออกนะ ก็ตามขึ้นมาเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ เอานี่ จากภาพ แล้วก็นี่เลย น้องสองเราหมุนลงไปเสิร์ฟ เนี่ยได้ลงสองเซตเองอะเสิร์ฟพลิกเน็ต อุ้ยสวยมาก อุ้ยเสิร์ฟ ace นะลูกนี้ดีมากๆ เนี่ยพลิกขอบเน็ต คือเป็นบอลที่รับยากมากเลย ถ้าบอลมันพลิกขอบเน็ตน่ะ เพราะนั้นเราควรจะซ้อมให้นักกีฬาทุกคนเสิร์ฟพลิกเน็ต เสิร์ฟหนักเสิร์ฟดีอะไรอย่างเงี้ย เสิร์ฟวางบอล เสิร์ฟทางนะคะฮุนไดก็นำไปเป็น สองหนึ่ง อ่ะ ลูกได้กับลูกเสียเมื่อกี้เสมอกัน วันนี้น้องสองเราก็โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าเท่าไหร่อะนะคะ พี่โจคิดว่าเขาไม่แน่ใจอ่ะ เขาปรับยกให้กับโมนาซะส่วนใหญ่ เนี่ยเห็นไหม ถ้าตีก็ได้แต้ม ปกติแล้วสองคนนี้จะไขว้กันแล้วก็ตีทำแต้มอะนะคะ เนี่ย ตีตีฉลาดมากลูกนี้ต้องปรบมือให้ โชะโชะโชะ คือตีป้ายไปมุมตรง สิบเอ็ดสิบ แต้มก็ยังไล่กันอยู่ เสิร์ฟเสีย เรามาดูในช่วงของท้ายเกม เซตที่หนึ่ง คือเขานำไปเยอะมากทุกคน เราจับเขาไม่อยู่เลยซิว่าตัวตีของเขานะคะ แล้วเราก็ตีบอลแก้อย่างเดียว แล้วก็มีตัวตีตัวเดียวด้วยก็คือโมนา เนี่ย บอลเข้า จ่ายบอลเอก็วันนี้บอลเอเราก็ทำงานได้ไม่ดีเท่าไหร่อะนะคะ ไม่ไม่ไม่หนักหน่วง เหมือนเขาจับจับบล็อกได้ อันนี้ก็แก้เหมือนกันเนี่ยบอลเซตเตี้ยไปเพื่อนต้องงอแขนตี แต้มก็เป็นตามขึ้นไปเป็น สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ฮุนไดเสิร์ฟ น้องตัวเซตนี่ดาอินเนี่ยก็หน้าเหวอตลอด เห็นนะเขาก็จวกหัวเสาลงไปอีกแล้วครับท่าน ขึ้นไปเป็น ยี่สิบสอง สิบห้า เลย เห็นไหม มุมฉีก ปิ้ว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  ยี่สิบสอง สิบห้า นำห่างเยอะมากเจ็ดลูก นี่นอนน้อยหรือเปล่าเนี่ยดาอินเนี่ย เนี่ยบอลไม่เข้า ยกน้องสองตีไปเด้งกลับมาโอ้กอด อุ้ย ตีหนักมากอ่ะบล็อกเด้งออกมาไกลมากเพื่อนเก็บไม่ทัน โอ้เต็มบล็อกเลย ลูกนี้โมนาน่าจะจุ๊ย ยี่สิบสาม สิบห้าค่ะ เขาก็นำไป แล้วก็เสิร์ฟ รับ สามเมตรใส่ลงไปสวยมาก วันนี้โมนาก็ทำคะแนนได้ดีมาก เนี่ยสังเกตดีๆเขาจะยกโมนาเยอะอ่ะ อยู่อยู่หน้าอยู่บีหลังอยู่หลังสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นบอล ฝั่งนู้นก็จะจับโมนาได้ บอลรูปแบบการเล่นของฮุนไดวันนี้พี่โจว่าไม่หลากหลายอะค่ะ เราตามขึ้นไปเป็น สิบหกต่อยี่สิบสาม เสิร์ฟปึ๊บ รับโอ้รับบอลเข้าดีมากอะ เก็บได้ แล้วก็ยกแก้ไปอ่าสองตีเขารับได้เขาแก้ไปหัวเสาตีมาเรารับได้ยังไงต่อโอ้กอด เขาก็นำขึ้นไปเป็น ยี่สิบสี่ สิบหก นะวันนี้ ตัวเซตเขาก็เล่นดีมาก ชึบ นั่นเลย ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะตัวเซตเขาอะ ยี่สิบสี่ สิบหกค่ะ จี เอส Serve เฮ้ยกอด เฮ้ยจะภาพไม่ทันเลย เฮ้ย คือเสิร์ฟดีมากเสิร์ฟเกมไปเลยลูกนี้ นะคะเขาก็ชนะไปในเซตที่หนึ่งด้วยสกอร์นะคะ ยี่สิบห้าต่อสิบหก เนี่ยดูสิว่าตีหนักมาก เนี่ยเราจับบล็อกเขาไม่อยู่ โค้ชเราหน้าเซ็งเลย เห็นนะจ่ายบอลหลากหลายจ่ายบีหลังจ่ายสามเมตรจ่ายแล้วดูโอ้โหลูกสุดท้าย เสิร์ฟพลิกเน็ตอีก โอ้โห สุดยอดมากๆ ก็มาดูกันในเซตที่สองนะคะ เนี่ยรู้สึกว่าฝั่งฝั่งเขาเนี่ยจะบอลเข้าได้ดี แล้วก็ตัวตีเขาก็ ทำได้หลากหลายนะคะ แต่ฝั่งของเราเนี่ยบอลหนึ่งบอลไม่เข้าก่อน แล้วก็เราต้องจ่าย แล้วก็รู้สึกว่า พี่โจไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโค้ชเขามาแผนไหน แต่ว่าวันนี้คือโค้ชอะแบบ ปั้นโมนา ดูนะยกโมนาอย่างเดียวเลย พี่โจก็พยายามจะเก็บภาพน้องสองอะนะ <laughs> ว่าแบบเอ้ยแบบเวลาขึ้นไปแล้วแบบมีลูกไหนช็อตเด็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็ มีภาพให้เก็บน้อยมาก เพราะว่าตัวเซตเขาไม่ค่อยยกอะนะคะ พอยกบอลแก้มาเราก็ตีได้แต้มนะ เห็นไหมพอบอลเขาเข้าเขาก็จ่ายบอลง่ายโมนาแก้หยอดกลางเขารับได้ แล้วซีวาตีแก้หยอดแก้มาก็ตก หลังบล็อกเราพอดี เนี่ยหยอดเราหยอดเขารับได้ แต่เขาหยอดเรามาเป็นไง หยอดคืนโอ้ว่างเลย หยอดมุมตรง โอ้โหตาไวมากอะณจุดจุดนั้น อ่ะเซตที่สองแต้มต้นเซตก็ยังตามกันอยู่อะนะคะ โอ้โดดเสิร์ฟเนี่ยบอลเข้าอ่ะ ตัวเซตไม่วิ่งอ่ะเอ้ยไม่ใช่ตัวเซตไม่วิ่งขอโทษที บอลเร็วไม่วิ่งอะค่ะลูกเมื่อกี้ต้องวิ่งแล้ว เสียใจจัง เนี่ยวันนี้ไหลไหลหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีแล้วบอลแก้เนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยกน้องสองสักเท่าไหร่ เนี่ยดู รับบอลกระชอกไปอ่ะโมนาแก้โอ้ดีมากโอ้ลูกนี้ต้องขอโทษด้วยโดนตุ้งเหม่งเลย โมนา ขอโทษทีขอโทษที อัดลงไปเต็มรักเลยที่หัวเหม่ง ตั้งใจหรือเปล่าพีพีพีพิวหันข้างให้บอลเออทำไมน้องหันข้างให้บอล เขาตีกันอยู่ทางโน้นหันข้างทำไมเนี่ย บอกว่าห้ามหันข้างให้บอล อ่ะบอลยกหัวเสาอ่ะสองรับได้ ยกไปบีหลังเนี่ยมันแก้บอลมันล้นข้างหลังเอาจุบเดอเก็บและแก้อีกทีเนี่ยยกบีกลางแก้อีกแล้ว แล้วก็ไปยาวไปและเก็บและ แก้ และลี่ไหม เขาบอลเข้าแน่นอนวิ่งช็อตละช็อตหน้าเก็บ แล้วเรายังไง สามเมตรหลังไง โมนาตีอัดเข้าไปแต้มเราตามมาเป็นหกต่อแปด นี่เลยชืบ เห็นนะโมนาก็ใส่ไปโมนาเราก็หนักมากย่า เซตนี้ต้องเอาให้ได้นะ อย่างน้อยหนึ่งหนึ่งก็ดีโค้ชก็ทำหน้าเจือนเจือนตลอดเลย <laughs> คือแบบเล่นไม่ได้ดังใจวันนี้อะไรประมาณนั้นอะไม่รู้ดิ อาโมนาเซิร์ฟ รับดูตัวเซตเขาโอ้โห สวยมากนะจริงๆแล้วลูกนี้ถ้าตัวตีพร้อม ตีลงไปเห็นไหม เงยน้องสองเราอัดลงไปแบบสวยงามมาก สุดยอดไหมนี่บอลแก้และใส่ ตู้มุมตรงเห็นไง ตีตรงสวยมากข้อมือดีมากๆเห็นไหมโยนมาเราเราก็ตีได้แต้ม สิบสอง สิบห้า เสิร์ฟปั๊บแก้หัวเสามา อ่า ตีตรงมาเหมือนกันทัดไหม ตุ๊ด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 พิวส์โอ้ออกไปช่องนู้นเลยฮะทุกคนและออกเอานะฮะ ออกค่ะออก เราตามขึ้นมาเป็น สิบสามต่อสิบห้า นะคะโมนาเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟปึ๊บ สวยมากบอลล้นเน่สุดยอดฮึสเบเฮ นี่เลย ล้นมาก็ thank you ดีครับ ล้นมาน้องสองก็อัสเบลแบบเฉียบคม จุ๊บปุ๊กลงไปแน่ สวยมาก เป็นยังไง เราก็เล่นดีอยู่นะทำไมเซตสามไม่ให้เราลง อ่ะโมนาเสิร์ฟต่อแต้มตามขึ้นไปแล้ว นี่สิว่าตีติดบล็อกเราเน่เป็นยังไงสะใจมาก อ้าวเราฟาวเหรอ ทำไมแต้มเขาได้สิบหกอ่ะ เนี่ยเลย นำขึ้นไปอีกเป็นสิบเจ็ด แก้ไหมอ่ะบอลสองแก้มาเออเห็นไหม เฮ้ยเราตามขึ้นมาเป็นสิบห้า สิบเจ็ด นะน้องสอง ตีลงไปเต็มเต็ม นี่เลยสวยงามมาก คือถ้าบอลเข้าเนี่ยบอลสั้นวิ่งไม่ว่าจะเป็นสั้นหน้าสั้นหลังไหลหลังอะไรเงี้ยมันก็จะมีตัวหลอกตัวเซตก็จะ สร้างสรรค์เกมได้ดีมากขึ้นอันนี้พลาดอุ้ยเราเก็บไม่ได้โอ้กอด โอ้นิดเดียวอ่ะวันนี้เขาตาไวมากเลยซินว่าเนี่ย เนี่ยอ่าอันนี้ challenge กันว่าแบบตัวเซตเขาฟาวเน็ตไหม เนี่ยระหว่างที่เอามือไปจุ๊บปุ๊ก งงข้ามเน็ตไปเอาบอลมาให้เพื่อนเล่นบอลเอเนี่ย นะคะก็ challenge กันแต่ไม่ต้องกลัวเขามี challenge แบบ surround รอบทิศทาง ก็ต้องรอหน่อยลูกนี้ โค้ชก็แลบลิ้นแผลบๆไม่ใช่ ยังไงยังไงแต่ตัวเซตเขาตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆอะนะคะได้ เอ็ม วี พี ด้วยนี่โดนเอ็ดด้วยเป็นไง อายุยูทำไมไม่เล่นลงไปไม่ใช่ตัวเซตอยู่หลังเป่าปากเลย ก็รอ challenge แอบดื่มน้ำด้วย คอแห้ง ไม่ใช่ คือน้ำลายอยู่ นี่ไง รอระหว่างรอผล อ้าว ไม่ฟาวเน็ตฮะทุกคน อ่ะโค้ชเรามีปัญหาแล้ว ตกลงยังไง กรรมการอสุมดีอสุมดี ใช้ปลายนิ้วนะฮะ support ลูกบอล เด้งขึ้นไป ตุ๊ดตุ๊ดยังไงต่อ แต่ผมว่ามันฟาวจุดจุดจุดมันจะได้ได้ยังไง ต้องสองจังหวะหรือเปล่าบอลลูกนี้ ยังไงพวกเราทุกคน เฮ้ย มีเรื่องแล้ว เออ แล้วเนี่ยกรรมการเป่าอ่ะ ถ้าเกิดลูกนั้นไม่ฟาวแล้วเป่าทำให้ทีมเราหยุดเล่นน่ะ เออ พี่โจว่าเป็นอันนี้ที่ประท้วงกันอยู่เนี่ย เพราะว่าพอกรรมการเห็นว่าฟาวก็เลยเป่าหยุดเขาเลยขอ challenge จี เอส ขอ challenge แต่มันทำให้เกมที่เรารับบอลหยอดเขาเนี่ย เราเล่นฮุนไดรับได้ไง เพราะฉะนั้นลูกนี้จะเอายังไงอ่ะ ในเมื่อเป็นความผิดของกรรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเลย เออสวัสดีไม่ได้อ่ะ อย่างนี้ยังไงอ่ะ คุณเป่าอ่ะ เสียงเป่าปั๊บ ต้องหยุดยุติการเล่นปั๊บ แล้วมาบอกขอ challenge อ่ะ กรรมการบอกฟาวแต่ challenge ออกมาแล้วไม่ฟาว แต่ถ้าเกิดกรรมการไม่เป่าเกมก็ดำเนินการต่อ ฝั่งฮุนไดก็มีโอกาสรุกได้อะไรอย่างเงี้ย โหแย่เลย โหลูกนี้เสียใจเลย ยี่สิบสาม ยี่สิบ นะคะสำหรับเซตที่สองเขาก็นำไปแก้มาติดบล็อกแล้วก็เก็บไม่ได้ เก็บได้ไหมอุ้ยเก็บมาอีก โอ้โหก๊อตแล้วก็ยกไป โมนาตีอัดลงไป ไม่พ้นบล็อก แล้วก็ซีว่าใส่มา โอ้ก๊อตตีฉลาดมากใส่มุมตรงลงไปอีกแล้วครับท่าน โอ้สวยงามมากฮะ โหเก็บได้ลูกนี้แบบสุดยอดอ่ะ แล้วก็นี่เลย เซตดีดบอลขึ้นไปซีว่าจัมใส่มุมตรงอีกแล้ว โอ้โหสะใจมากอ่ะ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบนะคะ อันนี้ทั้งใหญ่ทั้งหนักอ่ะ คือแบบพี่บิ๊กเลย อ่ะ จี เอส Caltex เสิร์ฟค่ะ เราจะต้านไว้อยู่ไหม set point ของเขา น้องสองรับอะโมนาแก้ บอลนี้บอลบอลโหนนิดนึงปึ๊บเขาแก้บีหลังมาเรารับได้ แล้วทำยังไง ยกไป โอ้ชื่อเข้าเน็ต น้องสองจิ้มไป แล้วเขาก็ยกมาซิวาตี แล้วก็เราเก็บได้ยังไงเข้าบอลเอ โมนาจ่าย อุ้ย โอ้กอดลูกนี้ยังไง ตุ๊ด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 โอ้ ตีออกไปนะคะก็จบเซตที่สองนะคะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ อ่ะนะคะ สองเซตแล้วนะทุกคนสู้ๆจ้ะทีมฮุนไดเซตนี้ต้องเอาให้ได้นะเปิดเกมมานะคะยกซีว่าเคาะไปมุมตรงเก็บได้ โอ้ แต่ต่อบอลไม่ได้นะเขานำขึ้นไปก่อนเลยหนึ่งต่อศูนย์ เห็นไหมวันนี้ซีว่าตีฉลาดมากเลยเคาะตุ๊ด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 ไปมุมตรงอ๋อ เพื่อนอยู่โดดเล่นก่อนไม่งั้นคนข้างหลังน่าจะเก็บได้ ลูกนี้ เซตที่สามนะคะ เขาได้เสิร์ฟ เนี่ยบอลค่อนข้างไม่เข้าก็ต้องยกยอดกลางนะจุดจุดนั้น แล้วก็ซีว่าตีแก้มาทัดบล็อกและเรายกไป บีหลังตีแก้เคาะเกาะเก็บ แล้วเขาก็แก้กลับมาบอลเข้าไหมวิ่งหน่อยบอลเอวิ่งหน่อยโอ้ย วิ่งแล้วจ่ายแล้วอ่ะไปยกตีเก็บอุ้ย เขาไม่ฆ่าเราเราก็โดนฆ่า บิดตัวซ้ายขวาเลยคือแต้มนำเยอะมากอะเซตเนี้ยแล้วก็ขอบอกโมนาก็ลงได้แค่ประมาณห้าลูกแรกแปดสามเนี่ยแต้มแปดสามก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเหมือนกันน้องสองนี่คือไม่ได้ลงเลยแล้วเขาก็เอาชุด ชุดสร้างเขาอะไม่รู้เหมือนกันพี่โจก็งงงอยู่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าชุดนี้จะทำคะแนนได้ดีอะนะคะก็มีทั้งได้ทั้งเสียนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเสียเพราะเนี่ยเขานำไปเยอะมากโค้ชก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่ งึดหลาย นะเล่นยังคงตัวบอลเร็วไว้อะนะคะ น่าจะเป็นชุดของเขาทั้งหมดคือไม่มีตัวต่างชาติเลยอะยอมแพ้ บ้าบอ เฮ้ยเหนื่อย <laughs> ไม่เคยเชียร์แล้วเหนื่อยขนาดนี้เลย โอ้ย กุ้มใจ แล้วภาพเนี่ยไม่ได้โค้ชไปที่โมนากับน้องสองด้วยนะว่าทำหน้าจ่อยกันอยู่หรือเปล่า เขาก็ถ่ายในเกมก็เนี่ยก็ลันนะคะก็ดันเนี่ยมีทำเสียเสิร์ฟเสีย คือมันก็ต้องความแม่นยำหรือความหนักก็ไม่เท่ากับทั้งน้องสองแล้วก็โมนาอยู่แล้วอะค่ะพี่โจก็ไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรอยู่ยี่สิบสอง สิบสามมาทุกคนคิดดู เหมือนคนยอมแพ้อะพี่โจบอกเลย เนี่ยแล้วเขาก็ตีได้แต้มก็ไม่แก้เกมมันยังเหลืออีกตั้งสองเซต เฮ้ยเหนื่อยบอกแล้วเหนื่อย เชียร์ไปเหนื่อยด้วย เนี่ย บล็อกสามยังเอาเขาไม่อยู่เลยอะคิดดู ก็มันบล็อกสามแบบไม่มีประสิทธิภาพ <laughs> ยี่สิบสาม สิบสามค่ะ จี เอส เสิร์ฟ อ่าตีบีหลังไปตีออกไป ตีออกเองเสียเองทำกันเข้าไป งงงงงงใจโค้ชมาก ไม่เข้าใจดู น่าจะโดนมือสักนิดนึงก็ยังดีนะเนี่ย เฮ้ยเราได้นี่นะ ทัดบอลนิดนึงเมื่อกี้ โอเคให้น้องหน่อยสีว่าตีเข้าไปเราเก็บได้ เปลี่ยนทั้งชุดเลยตัวเซตก็เปลี่ยน อ๋อทัดบอลออกไป อ่าไม่ทัด เขาขึ้นเป็นยี่สิบสี่สิบสี่เนี่ย คิดอะไรอยู่คะคุณโค้ชขา ไม่เข้าใจเหมือนกัน น้องที่นั่งข้างหลังก็ ไม่อยากจะมองหน้า เธอคิดอะไร แล้วเขาก็เสิร์ฟ ตูมเรารับได้ จ่ายสามเมตร ตีลงไปเขารับได้ล้นกลับมา และจ่ายบอลเอจิ้มเขาเก็บได้ แล้วเขาจะปิดเกมได้ไหมซีว่าตีลงไป โอ้กอด ชนะไป สามศูนย์ นะคะ จี เอส Caltex เอาชนะฮุนไดไปได้แบบขาดลอย นี่เลย ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบ และขาดขาดเลย ยี่สิบห้า สิบสี่ นะคะ ก็ยินดีด้วยแต่ว่างงใจกับโค้ชมากนะคะ ก็สู้กันต่อนะคะ แล้วก็เชียร์กันต่อนะคะ โปรแกรมต่อไปของน้องสองเรานะ เชียร์สาวไทยฮุนไดฮิลสเตทนะคะ ก็มีคิวลงสนามปะทะกับเลสปาร์คเน่ของเจเมกาวตีแล้วสนุกแน่ๆนะคะทุกคนในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะ ห้าโมงเย็นนะ ก็ตามเชียร์และเป็นกำลังใจนะคะ เม้นเชียร์เม้นให้กำลังใจทุกคนนะคะ รวมถึงพี่โจด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกไลค์ทุกเม้นทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยนะ และก็ทุกการดูโฆษณานะครับ ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ bye bye